ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ผมสายออนทีวีนะก็วันนี้เราก็ซิมาอ่า นั่นนะครับทุกคน ด้วยการห้าฟาร์มนั่นเองนะครับทุกคน <laughs> อย่างไรขอโทษด้วยกันเนาะ ก็แรกครับคนแสงมาก่อนนะ แสงมา อีไปรอบๆ โคมไฟหน่อย น่าจะทำได้อยู่นะ แป๊บๆ ไม่วางใจว่ะ แม่งไก่มาจากไหนวะ เด็กน้อยช่วงนี้ อะไรเมื่อกี้ เด็กน้อยช่วงนี้มันชอบตึงๆ อ้าว อ้าวทำไมกูได้วะ อ๋อ ตอนแรกนั่นกูทำเพี้ยนมา มาก่อนละ <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้เปิดแล้วเออประตูแข็ง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แข็งหายอะ ปิดคลิปแล้วเกินก่อน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ